สวัสดีครับ ผมนายประมุข ลมผักแว่น เป็นพนักงานขับรถของบริษัทนครชัยแอร์จำกัด ประจำสายกรุงเทพร้อยเอ็ด ผมได้ร่วมงานกับบริษัทนครชัยแอร์มา สิบเจ็ด ปีแล้วครับ ก่อนที่ผมจะมาร่วมงานกับบริษัทนครชัยแอร์จำกัด ผมเคยวิ่งขายของตามตลาดนัด เผอิญว่าช่วงนั้นเศรษฐกิจไม่ดี เพื่อนที่ทำงานอยู่นครชัยแอร์ก็โทรไปชักชวน ให้มาร่วมงานที่นครชัยแอร์ การที่จะเข้ามาร่วมงานกับบริษัทนครชัยแอร์ยากพอสมควรครับ เพราะว่าต้องผ่านขั้นตอนการคัดกรองที่เคร่งครัด ตามระเบียบของนครชัยแอร์ซึ่งเขาเน้นในเรื่องของความปลอดภัยติวเข้มให้กับพนักงานขับรถทุกคนว่าเราจะต้องขับรถด้วยความปลอดภัย ในเรื่องของกฎระเบียบแรกๆเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเคร่งครัดขนาดนั้น พอเรารู้ถึงปณิธานจุดประสงค์ของบริษัทแล้ว เราก็เริ่มเข้าใจแล้วเริ่มปฏิบัติตาม ผมศรัทธาในองค์กรนครชัยแอร์ซึ่งผมเมื่อก่อนผมก็เป็นผู้บริโภคคนหนึ่งที่ชอบโดยสารรถ แต่พอมาเจอนครชัยแอร์ซึ่งมีระบบระเบียบที่ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยสะดวกสบาย ผมประทับใจ ก็เลยต้องทำตามระเบียบบริษัททุกอย่าง เพื่อให้ผลงานที่ออกมาให้มันดี ผมเห็นผู้โดยสารเดินทางถึงบ้านปลอดภัย ผมก็มีความสุข ขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่าน ผมขอเป็นตัวแทนพนักงานขับรถทุกคนนะผมและพนักงานขับรถทุกคนขอสัญญาว่าจะทำปฏิบัติหน้าที่ ให้เต็มความสามารถรักษาไว้ซึ่งความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกท่านครับ ขอบคุณครับ